สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะทุกคน วันนี้สาวภูไทมา สวนคุณแม่นะคะ มาเก็บผักชะอมค่ะ ไปแกง อุ้ยนี่ที่สวนคุณแม่มีผักหวานด้วยนะคะ ยอดสวยๆค่ะ แต่ว่า ยังเก็บไม่ได้นะคะ แม่บอกว่ามันยังเล็กอยู่ ที่สวนของแม่ก็ปลูกพืชผสมผสานค่ะ นี่ปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง มะม่วงดกมากเลยค่ะทุกคน นี่อู้อันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกนะคะ แม่ปลูกไว้หลายต้นมากค่ะ มีมะละกอ มี ทุกอย่างค่ะ ในนี้มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผลไม้หลายอย่างมากค่ะนี่ อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ โอ้ดกมากทุกคน ดกมาก ดกทุกต้นเลยนะคะ มะม่วงมหาชนกนะคะ เวลาสุกจะหวานมาก แต่ว่า ตอนที่ดิบเนี่ยคือจะเปรี้ยวมากนี่ต้นนี้ดกมากค่ะทุกคน โอ้ยจะอ่อนสอนศาสตร์เด้พี่น้องเอ๋ย นี่ค่ะทุกคน ดกมาก โอ้โห โอ้โห เวลาที่มันสุกเนี่ยคงจะแบบ เหลืองอร่าม นี่ค่ะทุกคน ดกมากค่ะ ดกทุกต้นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคะ ดกมาก นี่ค่ะ นี่โอ้ดกมาก สะอ่อนสะอ่อน ไปค่ะทุกคนเก็บชะอมดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าว สาวเราจะเก็บชะอมไปแกงใส่กับเห็ดนะคะ แล้วก็ ใส่กับปลาหมึกแห้งค่ะ โอ้ยยอดงามๆเลยค่ะทุกคน แนะนำกับปักมือ โอเคค่ะสาวเราก็เก็บต้นนี้ได้แล้วนะคะ ตัวสั้นๆเนี่ยเราจะไม่เอานะคะ เราจะเอาแต่ตัวยาวๆนะทุกคน เอาไว้เก็บรอบหน้าค่ะ ไปเดี๋ยวไปต้นต่อไปนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากค่ะทุกคน เอาแบบแกงเต็มหม้อนะคะสาวผู้ไทยชอบมากค่ะทุกคน แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะคะ โอ้ยจะอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย สะอ่อนผักหวานจ้า <laughs> อันนี้ก็มีอันสวยนะคะ อันที่แทงยอดอ่อนๆอย่างนี้สาวผู้ไทยจะยังไม่เอานะคะ เก็บไว้รอบหน้า ไปเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้แกงนะคะ วันนี้ดูเหมือนท้องฟ้าจะมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะ อันนี้ต้นทุเรียนค่ะทุกคน แต่ว่าเหมือนมันจะ ตุยเย่ แม่ปลูกทุกอย่างเลยนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะทุกคน มะม่วง อันนี้ก็จะเป็นพวกฟักทองนะคะ มะเขือ ถั่วฝักยาวค่ะ ที่แม่ปลูกไว้ นี่อู้อันนี้สวยเลยค่ะทุกคน มีกล้วยโบราณด้วยนะคะ เป็นตระกูลกล้วยหอมเนาะ มีทุกอย่างเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน พาชมสวนของคุณแม่นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ